สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแบล็คเรเซอร์นะคะ กับแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน ก็ขอขอบคุณผู้ดูเด็กทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ
หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert นะคะ แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password ด้วย เพียงแค่ส่งลิงก์ ยู อาร์ แอล ไปนะคะ เรทราคาก็จะมีตามนี้เลยนะคะ สามารถเช็คได้เลย แล้วก็อย่าลืมสอบถามทางร้านก่อนทุกครั้งด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อของทางร้านก็ตามนี้เลย มีทั้งในเพจ Facebook แล้วก็ ไลน์ Official เลยนะคะ แล้วแต่จะสะดวกเลยค่ะ
เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีแพทอัปเดตแบบว่าอาจจะไม่เยอะนะคะ แต่ว่ามีเรื่องกิจกรรมด้วย แล้วก็มีเรื่องร้านค้าใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกัน ก็ขออนุญาตแจ้งไว้ก่อนนิดนึงว่าวันนี้เสียงแม่บ้านอาจจะแปลกๆหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าไม่สบายอีกแล้ว แล้วก็มีการเจ็บคอนิดหน่อยเนาะ ก็ เอ่อ นั่นแหละ โอเค ไป ไปดูกัน เนื้อหาเพิ่มเติมปรับปรุงนะคะ วันนี้ในประตูโซลาเรเนาะ ก็คือจะมีการเพิ่มฟังก์ชันโหมดเล่นซ้ำเข้าไปนะคะแต่ว่าจะสามารถดูได้เฉพาะ เอ่อ เป็น สิบ อันดับแรกของแต่ละอาชีพในแต่ละภูมิภาคเนาะ ซึ่งก็แบบว่าใครอยากจะไปศึกษาหรือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลสำหรับตรงนี้นะคะ ก็คือสามารถไปดูได้เนาะ จะได้รู้ว่า เอ้ย เขา top สิบ เขาเล่นกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย ดูไว้เป็นแนวทางได้เลยนะคะ อ่ะ ต่อ อันนี้ก็คือแบบระบบมีแค่นี้เลย <laughs> ต่อไปนะคะ ก็จะมีเรื่องของ เอ่อ วุธเกราะป้องกันดวงดาวรัตติกาลแล้วก็โกดอายนะคะ มีการลด เอ่อ ทั่งตีเหล็กโบราณหรือระบบการันตีนะคะ ให้ลงให้น้อยลงไปอีกเนาะ เนื่องจากว่าถ้าเอาแบบสรุปย่อเลยเนาะ สรุปย่อง่ายๆคือเพอร์บิสมองเห็นว่า เอ่อ อาวุธราชันเนี่ย ตอนนี้ก็คือเป็นอาวุธที่แบบ end game เนาะ เพราะฉะนั้นการที่จะไปถึงอาวุธราชันเนี่ย มันก็ยังดูยากอยู่เนาะ เขาก็เลยตัดสินใจมาลดระดับ เอ่อ ระบบการันตีให้กับอาวุธดวงดาวและกดอาย เพื่อที่เราจะได้ทำดวงดาวกันง่ายๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไปแบบ เอ่อ ขั้นถัดไปไปอาวุธราชันได้ไม่ยาก จะได้เติบโตกันง่ายๆเลยแบบนี้ ซึ่งถือว่าดีมากค่ะ ก็ระดับขออนุญาตดูที่ระดับ ไอ วี นะคะ แต่ว่าเขาลดทุกอันเลย แต่ว่าระดับ ไอ วี ไป V เนี่ย ตอนแรกของอาวุธและเกราะป้องกันดวงดาวเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ หลังเปลี่ยนก็เหลือแค่ สิบห้า นะคะ ซึ่งถือว่าดีมากๆ ส่วนโกด ไอ นั่นเองก็จาก ยี่สิบห้า เหลือ สิบแปด นะคะ โดยย้อนหลังให้หมดเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ใครที่ตีทิ้งไว้ สมมุติว่าคุณมีอาวุธดวงดาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็ตาม คุณตีทิ้งไว้อยู่ที่ สิบห้า ครั้ง เนื่องจากว่าตอนนี้ปรับให้แล้วคุณก็จะได้การันตีไปเลย ก็คือติดไปเลยนะคะ หรือว่าคุณตีค้างไว้ สิบ ก็คือจะยังอยู่ที่ สิบ เนาะ ไม่ได้รีเซ็ตอะไรให้ ก็คือจะนับต่อไปหรือว่านับไปเลยนั่นเองนะคะ แล้วถ้าใครเกินก็จะไม่ได้แบบสะสมเนาะ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าใครแบบอยู่ที่ยี่สิบ ตอนนี้ลดเหลือสิบห้า อีกห้าก็ไม่ได้แบบว่าไปอยู่ตรงส่วนอื่น ก็คือได้ผลประโยชน์ก็คือได้ไปเลย ก็คือแบบว่ากลายเป็นการันตีไปเลยติดเลย แต่ว่าก็จะไม่ได้แบบโอนไปให้ตรงอาวุธอื่นได้อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของเรือคาแรกค่ะ ก็คือเปลี่ยนแปลงให้สามารถลงทะเบียนอุปกรณ์เรือคาแรกเอฟิเรียระดับสีฟ้าผ่านตลาดซื้อขายรวมได้แล้วนะคะ โดยราคาก็แอบแรงอยู่นะคะ ถ้าเกิดมันพุ่งไปสูงสุดแต่ก็นั่นแหละ แต่ว่าใครทำมาขายก็น่าจะดีอยู่แล้วนะคะ ก็คือดีต่อคนขายแล้วก็ดีต่อคนซื้อ ซึ่งราคาต่ำสุดในตลาดก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ถึง แปดพันเจ็ดร้อย นะคะ เอ่อ อันนี้คือราคาต่ำสุดนะ แต่ว่าถ้าราคาเริ่มต้นในตลาดนี่คือ หนึ่งหมื่น นะคะ ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ซึ่งขึ้นอยู่กับระดับที่ตีบวก แล้วก็ส่วนสูงสุดที่สามารถดันได้ก็คือ สองหมื่นสามพัน จนถึง สามหมื่นห้าพัน นั่นเองนะคะ โอเค ก็มีการมอบฉายาให้กับคนที่ครอบครอง เอ่อ อุปกรณ์เรือสีฟ้าด้วยนะคะ สำหรับคนที่มีอยู่แล้วเนี่ย ก็จะมีการมอบฉายาให้ ใครครอบครองหนึ่งอันนะคะ ก็จะเป็นผู้บุกเบิกทะเลเนาะ เป็นฉายาถาวรสีเหลือง ส่วนคนที่มีสี่อันในตัวก็จะได้เป็น เอ่อ ท่านกัปตันเรือนะคะ โอเค ต่อไปเป็นเรื่องของ monster เนาะ วันนี้มีการปรับปรุงถ้ำหมูทองคำนะคะ อืม ก็ปรับให้หมูเนี่ยมันอยู่ในสถานะต่อสู้แทนการรอนะฮะ ก็มันจะไม่ดึงมีดออกมาประมาณนี้ อ่ะ เอาง่ายๆนะคะ ก็คือ เอ่อ หมูทองคำเนี่ย ตอนนี้ปรับเวลาให้แล้วนะคะ เข้าไปแล้วจะอยู่ได้ถึง เจ็ดสิบ นาทีเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดเข้าไปแล้ว หกสิบ นาทีเราไม่ตีหรืออะไรเงี้ย มันจะหายไปนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ อืม โอเค อืม ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็คือหมดแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกับร้านค้าใหม่กันนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญ ร้านค้าใหม่เนี่ยสำคัญมาก กิจกรรมระบายใหม่ครั้งใหญ่ถึงเวลาใช้ใหม่แล้วนะคะ เอ่อ เนื่องจากว่าเขากำลังจะรีเซ็ตระบบใหม่ๆนะคะ ก็เลย เอ่อ เอาง่ายๆก่อนเลยก็คือเขาบังคับให้เราใช้นะคะ โดยเขาเพิ่มของเข้ามาให้ด้วย ซึ่งถือว่าดีมาก ก็ไม่เนี่ยทุกคนจะถูกรีเซ็ตพร้อมกันวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกแปด นะคะ เพราะฉะนั้นใครมีอยู่อย่างแม่บ้านเนี่ยมีอยู่แสนหกก็เดี๋ยวไถหมดแน่นอนไม่เหลือไม่รอด <laughs> แล้ววันนี้นะคะเขาก็เลยเพิ่มของเข้ามาซึ่งแบบโอ้เห็นแล้วแบบว้าวดีมากค่ะดีบอกเลยว่าดี เพราะว่ามันมีชุดแฟร์ด้วยทุกคน อืม มีกล่องชุดพรีเมียมแทนคำขอบคุณสองกล่องนะคะ โดยอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน ใหม่ แต่ว่าคือใครสะสมมาไว้เยอะๆเหมือนบ้านเนี่ยก็คือแบบดีเลยนะ แต่ละใครที่แบบเป็นผู้เล่นใหม่ก็อาจจะแลกได้ไม่ครบนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงของก่อนละกันนะคะ หลักๆก็จะมีชุดแฟร์ มีชุดชูดาด้วยอะไรเงี้ย เออบางอย่างก็แลกได้ตระกูลละหนึ่งครั้ง บางอย่างแลกได้ตระกูลละสามครั้ง มีคูปองลดราคาหมวกเครื่องแต่งกาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูปองลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ แลกได้ตระกูลละสองครั้งต้นกำเนิดการสะสมแห่งความมืดอะไรอย่างเงี้ย แลกได้เท่านั้นเท่านี้เลยประมาณนี้ มีเฟสแตกด้วยนะคะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ ห้าสิบ หกสิบ ทองของเอลิออน แล้วก็มีใบแลกเปลี่ยนอาวุธหลักด้วย อาวุธเสริมและอาวุธปลุกพลังด้วย ใครที่ร้องหาใบแลกเปลี่ยนอาวุธเนี่ย ถ้ามีใหม่อยู่แนะนำให้แลกนะคะ เพราะว่านานๆจะได้มาแจกสักทีหนึ่ง แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมาย มีเอ่อน้ำยาเอ็นฟูฟูประวาน มีเอ่อสำหรับสายม้าไปวิ่งม้าอะไรเงี้ย มีคันเบตตี้ศูนย์ มีลากโกบีอะไรประมาณนี้ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนนะคะว่า อ่ะอย่างบางคนอย่างเงี้ยถ้าเกิดไม่ใช้ใบแลกเปลี่ยนอาวุธอย่างแม่บ้านก็คงไม่แลกแม่บ้านก็คงจะแลกแฟร์แลกเฟลแลกอะไรอย่างเงี้ยแลกของม้าอะไรประมาณนี้นะคะก็แล้วแต่เลยส่วนกล่องอาวุธชุดพรีเมียมเนี่ยมันเป็นชุดของรู้สึกว่าจะเป็นอ่ะมันมีหลายชื่อชุดอยู่นะคะถ้าเกิดใครไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ยใช้ได้ชุดอะไรนะเพราะว่ามันไม่ใช่ชุดหลักนะคะแล้วก็ไม่ใช่ชุดไม่ใช่ชุดอเวกอ่ะบอกงี้ดีกว่ามันไม่ใช่ชุดหลักไม่ใช่ชุดอเวกนะคะแล้วแต่ตัวละครนะว่าได้อะไรแต่อย่างตัวใหม่ๆอย่างเงี้ยอ่ะอย่างสกอร่าเดดไอโดซาเนี่ยจะเป็นชุดหลักของพวกพวกเขาอะนะเพราะว่ามันไม่ได้มีชุดพรีเมียมเยอะอะไรอย่างงี้ก็ลองดูลองดูลองดูว่าตัวเองได้อะไรนะคะอย่าลืมมาตรวจสอบก่อนได้ อืมเอ่อโดยทุกวันตอนนี้นะคะออนไลน์นะออนไลน์ให้ครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะคะคุณจะได้รับไปเลย หนึ่งพัน ใหม่นะคะก็คืออันแรกเป็นหกสิบนาทีอันที่สองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก็จะเป็นรวมกัน หนึ่งพัน โดยกิจกรรมอันนี้จะอยู่ถึงวันที่ยี่สิบมีนาคมนะคะไอออนไลน์รับใหม่นะแล้วก็มีเพิ่มอีกก็คือวันที่สามสิบ สิบเจ็ด ยี่สิบสี่นะคะแล้วก็เอ่อนั่นหนึ่งสามสิบ สิบเจ็ด ยี่สิบสี่เนี่ยคุณจะได้ หนึ่งพัน ใหม่เพิ่มไปอีกแล้ววันที่หกสิบสาม ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดเนี่ยได้อีก หนึ่งพันห้าร้อย ใหม่นะคะจุกๆกันไปเลยยังไม่พอนะคะถ้าเกิดใครซื้อกล่องเพร์ลในช่วงนี้เนาะมันจะมีสองแบบมันจะมีราคาสามร้อยบาทกับเอ่อ หนึ่งพันหกร้อย ก็จะได้รับไมค์เพิ่มไปอีกจุกๆเลยไออันสามร้อยเนี่ยจะได้ สามพัน ไมค์นะคะส่วนอัน หนึ่งพันหกร้อย จะได้เอ่อ หนึ่งหมื่นแปดพัน ไมค์นะคะก็อันนี้สำหรับคนที่จะไปอะไรอยู่แล้วก็แนะนำให้ซื้อเป็นแพ็คกล่องสุดพิเศษอันนี้นะเพราะว่าได้ไมค์มาเหมือนสอยของต่อด้วยนะคะซึ่งถือว่าดีมากโอเคต่อไป ก็นี่ก็กิจกรรม เอ้ย กิจกรรมเออกิจกรรมต้อนรับการปรับปรุงร้านค้าใหม่นะคะ ก็บลาบลาบลาก็ตามเมื่อกี้เลย แล้วก็อันนี้กิจกรรมมีถึงสามเมษายนนะคะ ประมาณนี้ โดยที่ออนไลน์ช่วงนี้ก็จะได้รับไมค์เพิ่มไปอีก หนึ่งหมื่น ไมค์ไปเลยนะคะ จุกๆกันไปเลย คือเมื่อกี้ on อ่ะ คนละอันกันนะ คืออันนั้นก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรมที่หนึ่ง อันนี้แค่ on เหมือนกัน on เฉยๆ on ทั้งหมดจำนวน สามสิบห้า วันนะคะ โดยในระหว่างทางเนี่ยคุณจะได้ไมค์เพิ่มเข้ามาอีก เพิ่มเข้ามาอีก ก็ รวมๆแล้วได้ประมาณหมื่นไมค์เลยนะคะสำหรับช่วงนี้ก็คือแจกไมค์จุกๆไปเลยนะคะ เพื่อให้ทุกคนเอาไปแลกของกันนั่นเอง ต่อไปค่ะ กิจกรรมนักผจญภัยผู้เติบโตจงพิสูจน์ความสามารถของท่าน <laughs> กิจกรรมนี้ถึง หก มีนาคมนะคะ โดยที่กิจกรรมนี้ก็คือ เอ่อ ให้เราไปตีบอสสาราดำแบบปาร์ตี้นะคะ โดยสามารถเลือกได้หนึ่งอันว่าจะตีตัวอะไรแบบระดับความยากก็คือแบบยากหรือว่าท้าทายนั่นเอง โดยที่เราก็จะได้รับของรางวัลมานะคะ เอาไปแลกเงินได้ด้วย เดี๋ยวนะ โอ้หนึ่งพัน เอ็ม เลยเหรอ หนึ่งพันหรือหนึ่ง เท่าไหร่วะเนี่ย อ้ำมันยิ่งตกตกเลขอยู่ โห นี่มันพัน เอ็ม หรือหมื่น เอ็ม วะเนี่ยทุกคน แม่บ้านไม่ได้ตาฝาดใช่ปะ โอ้ my god เพราะว่านี่หนึ่งล้าน เดี๋ยวนะ เออหนึ่งพันถูกไหมหนึ่งล้าน สิบล้าน เก้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันค่ะ โอเค ตกใจ ถ้าหมื่นก็เวอร์แต่ว่าหนึ่งพัน เอ็ม ก็โอเคนะ เพราะยังไงก็ต้องลงอยู่แล้วอะ แต่อย่าลืมรับ quest นะทุกคน ได้ทุกตัวเลยค่ะ ถือว่าดีมาก เออ แล้วก็ เออสาราดำเดี่ยวก็มีกิจกรรมเหมือนกัน แต่ว่าได้เฉพาะเจ้าสันกุลระดับแปดเก้าสิบนะคะ รับ quest เหมือนกัน ได้หนึ่งพัน ได้หนึ่งพัน เอ็ม เหมือนกัน โอเค เป็นกิจกรรม อ่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็คือหมดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมนะ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะคะ เรื่องร้านค้าใหม่กันด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้แม่บ้านขออนุญาตลาไปก่อน ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อ ใครแบบว่าสงสารแม่บ้านนะคะ ก็โดเนทได้นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ เจอกัน บ๊ายบาย